ขอบคุณค่ะ
เออเออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับงานวันเด็กของลูกในทุกๆปีของคุณพี่สาว
ก็จริงจริงๆรู้สึกแบบคนเยอะจริงๆก็อยากอยู่บ้านแต่ว่าแบบเราก็ต้องพาลูกไปทำกิจกรรมค่ะวันเด็ก
เออ อยากอยู่บ้านดูหน้าลูกเมื่อกี้
จริงๆมันเป็น จริงๆเป็นเทศกาลที่ลูกแบบ บอกตลอดเลยว่าจอยอยากมาตลอดเลยนะ
ก็คือเหมือนกับจริงๆปีนี้อยากอยู่บ้านไม่ใช่หรอ อ่าจริงๆปีนี้เขาก็อยากอยู่บ้านเออ
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าเราก็บอกว่าวันนี้มีงานลูก
อเอาเข้าทางเราด้วย เออ
เป็นไงบ้างกับการที่ลูกต้องโตขึ้นในทุกๆปีวันเด็กก็ต้องเปลี่ยนไปเราต้องเตรียมยังไงบ้าง
ใช่ๆคือเร็วมากขนาดแบบปีที่แล้วของที่เขาชอบของเล่นที่เขาเล่นก็คือแบบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือโตขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเวลาผ่านไปเร็วมากๆแล้วคือพัฒนาการเขาก็โตขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมคุณแม่ทำการบ้านหนักไหมกับหากิจกรรมในวันเด็กวันเสาร์
ก็ไม่นะคะกิจกรรมมันเยอะเยอะจริงก็คือแบบว่าเราก็ดูอันที่เหมาะกับลูกเราอันที่ลูกเราแบบว่าเออ enjoy อยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้เขามาพาเขามาออกงานเขามีความกังวลหรืออะไรไหมครับแบบต้องมีแบบถ่ายรูปนี่นั่นถ่ายแบบเนี่ย
กังวลไหมคะ
เรื่องถ่ายรูป
กังวลไหมเรื่องมาทำงาน
นิดนึง
นิดหนึ่
เขิน
ง
ต้องมี
แต่เห็นเห็นคุณแม่เห็น
เขิน
เออ
คุณแม่แอบสอนโพสต์นิดนึงนะเมื่อกี้
ไม่ไม่มันเป็นท่าเขา
อ๋อเหรอ
มันเป็นท่าประจำเหมือนกับว่าเราเราไม่เคยสอนเขาโพสเลยแล้วเขาแบบเขาก็โพสของเขาเองแต่ว่าวันนี้
เออเออเออ
เออ
อาจจะเขินๆจนลืมว่าตัวเองเคยโพสอะไรไว้เลย อย่าลืม
เออ
อ๋อนิดนึง
ท่าของเธอ
อย่างอย่างวันนี้ต้องบีบอะไรบ้างไหมคะแบบลูก
ก็คือก็จะมีมีมีบ้างว่าเออต้องทำอะไรบ้างต้องพูดมีมี detail ของแบบ รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจค่ะ
ว่าทำ
อย่างพี่พิมพ์เวลาวันเด็กนี้เรามีบอกคุณแม่ไหมว่าเราอยากไปไหน
อ่าไม่ค่อยมี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้แบบเหมือนเขาไม่ได้เป็นเด็กแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่อะไรเขาก็จะแล้วแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หรือว่าความชอบเขาเปลี่ยนไปแล้ว
จริงๆใครตามใจใคร
อะไรนะคะ
จริงๆตามใจใครตามใจแม่หรือตามใจลูก
ก็ผลัดกัน
อืม
ผลัดกันผลัดกัน
เอาผัดกัน
ผลัดกัน
ความชอบเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่
ก็ก็ก็เปลี่ยนทุกปีนะคะเหมือนกับว่าอ่าตอนเด็กเออตอนแบบตอนเด็กๆชอบ
โอ้โหเปลี่ยนทุกปี
Elsa ชอบอะไรเงี้ยโตมาก็อ่าไม่ชอบแล้ว
เออ
อ่าช่วงนี้อิน Sanrio อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คิดว่าวัยก็คงเปลี่ยนความชอบก็คงเปลี่ยนไปตามวัยที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีมีฉายแววในวงการบ้างไหมครับ
อยากได้ของขวัญวันเด็กเหมือน
พูดเลย
เอาเลยเอาเลย
พูดตอนนี้ได้
อยากได้อะไร
ลูกเอาเลยลูกสื่อ
ตอนนี้
คะอยากได้อะไรคะ
เยอะลูก
ได้แน่นอนโซเชียล
อยากได้อะไรคะ
หนังสือ
อยากได้หนัง
โอ
หนังสือ
อยาก้ได้หนังสือ
โอ้
เกี่ยวกับอะไรหนังสือ
จิบลิ
หนังสือ
ลูก
เป็นเหมือนนิยายญี่ปุ่นนิยายการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อมังงะอะไรพวกนี้เหรอวะ
จิบลิจิบลิ
อ๋อ
จิบลิ
แสดงว่าตอนนี้เขาให้ความสนใจเรื่องการอ่านหนังสือที่เป็นการ์ตูน
ก็คือไม่ใช่การ์ตูนนะคะเป็นแบบสองร้อยหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อที่เป็นหนาๆอย่างเงี้ย
โอ้
เป็นอย่างเงี้ยเป็น
เหรอ
อ๋อ
หนังสือ
แต่แต่
การ์ตูนตาหวานเหรอ
ไม่ใช่เป็นแบบเป็นตัวหนังสือล้วนตัวหนังสือ
นิยายจริงจังเลย
หนังสือล้วน
ล้วนตัวหนังสือล้วน
โอ้
หนูไม่ปวดตาเหรอลูก
แบบเขาแบบอ่านอ่านเร็วมากอ่านแบบอาทิตย์หนึ่งจบละอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า และ
จริงเหรอลูก
แล้วอย่างงานในวงการเขาฉายแววแบบว่าเกี่ยวกับในวงการไหมเห็นเขาก็เรียนเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ก็ตอนเด็กๆเหมือนจะฉายแต่พอเริ่มเริ่มโตอย่างที่บอกว่าความความความเปลี่ยนแปลงความโตขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่าไปทางเด็กเรียนมากขึ้น
เออ
อ่าไปทางเนิร์ดๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเรามะ ไม่ถึงว่าโดดกันเลยเหรอหรือว่าไงมันต่างกันยังไงพอเราดูลูกเราเลี้ยงแบบเอ๊ะไม่ไปทิศทางกับเราเลยหรือ
ถ้าถ้าความแบบ introvert อะไรอยู่บ้านชอบอยู่บ้านอาจจะเหมือนเราแต่ว่าถ้าความชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยคงคงไม่ใช่เรา <chuckles>
เราก็ อ่า ทำไมอ่ะ
เหมือนเราอ่านหนังสือเราจะหลับได้เลยค่ะ <chuckles> อ่านสองสามหน้าปุ๊บหลับได้เลยแต่ว่าอันนี้เขาก็จะแบบ ตั้งใจ concentrate แบบอ่านเวลาแบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คืออ่านหนังสือ
แต่เห็นก่อนอันนี้เขาก็เรียนเต้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ยังยังเรียนอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ
ยังเรียนอยู่
เอ๊ะจะรอดไหมนะ <chuckles>
ก็คืออินน้อยลง
ก็เหมือนกับว่าอาจจะเขินๆไหมหรือว่ามันยังถ้ามันยากหรือมันยังไง มันเป็นยังไง เขินด้วยไม่กล้าเอาเรียนกับครูสองคนเขินเหรอ
อ่าเล่นกับครูสองคนไม่
อ่ะเรียนกับครูสองคนไม่เขิน
เคย เคยแอบถามลูกไหมว่าอยากเป็นเหมือนคุณแม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้ไหมว่าแบบคุณแม่เป็นนักแสดงดังมากเมื่อก่อน
ไม่ดูเหมือนไม่อยาก
เออเคยเคยเปิดให้ลูกดูไหมครับพี่ต่าย
Season Change ปั่น
มี
เออซีซั่นเชเมื่อก่อน
จักรยานอะลองให้ดูซีนอะ
มีมีบ้างมีบ้างเปิด Season Change ให้ดูบ้างอะไรเงี้ย
เขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
อ่ะแม่พี่พิมพ์ว่าไงบ้างดูแม่
ว่าไงว่าไงดู
คุณแม่
ปั่นจักรยาน
คุณแม่เป็น
เป็นไงบ้าง
ในหนัง
ไงบ้าง
สนุกดีก็
สนุก
สวยไหมแม่สวยไหม
เออ
เป็นยังไงหนังเป็นยังไงคะ
หนังไหน
Season Change
เพลงอะนะ
ก็โดยรวมโดยรวมเป็นยังไงบ้างดูแล้วเป็นยังไง
เก่าๆ
มันเก่า
หมายถึงอะไรเก่าลูกอะไรเก่า
ภาพเหรอลูกภาพภาพ
แม่ตกใจอยู่ขยายบอกอะไรเก่า
ภาพหรือเปล่าภาพไม่ใช่แม่
อะไรอะไรเก่าหมายถึงภาพเก่าหรือว่าอะไรเก่าๆลูก
มันเก่า
หน้าคุณแม่เหมือนเดิมมากเลยนะน้องพี่พิม
ถ่ายตั้งนานแล้วอะ
เป็นลม
อ่ะพี่พี่พิมพ์พี่พิมพ์ว่าตอนที่คุณแม่ปั่นจักรยานวิ่งในหนังกับตอนเนี้ย
ตอนนี้
หน้าต่างกันไหมลูก
สวยกว่าอะไรสวยกว่าลูก
เขาจะแยกไม่ออกหรือเปล่าเขายังเด็ก
เออ
อ่า
เหมือนไหม
ตอนไหนสวยกว่าลูก
เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไหมเหมือนในหนังไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้สวย
โอ้ยตาย
เฮ้ ย
เต็มมากไม่ชอบ
ละตายละตายละ
มาละวันเด็กมัน
กินผักไม่ชอบกินผักทำไมไม่บอก
ติบติบก่อนติบก่อน
อุ้ยอย่างนี้ซื้อได้ห้าเล่มเลยไปเลยเนี่ยห้าเล่มแล้วเนี่ยแต่นั่นราคาตรงนี้เออแต่อย่างต่างๆรู้สึกว่าหลายคนชมบอกว่าลูกก็โตเราก็โตคนทักว่าเป็นพี่สาวไม่เป็นแม่แล้ว
ก็จริงๆก็พยายามดูแลตัวเองแต่ว่ารู้แหละว่า ผู้หญิงอะมันจะไปตอนสี่สิบอัพซึ่งใกล้แล้ว
อ่า
อ๋อ
ใกล้แล้ว
เริ่มแตะเริ่มเริ่ม
ใช่ตอนนี้ยังแต่ถ้าสี่ขึ้นปุ๊บมันจะโอ้มันจะลงเลยอย่างเงี้ยก็คือก็มีหน่อยๆบ้างก็ดูพยายามดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมซีเรียสไหมเพราะว่ากลับมาตัดผมสั้นหลายคนรู้สึกว่าย้อนกลับไป Season Change เลย
มันจริงๆคือขี้เกียจสระผมมากกว่าก็เลยก็เลยก็เลยแบบว่าลองตัดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้แบบสบายหัวเฉย
แต่พอพอชมว่าเราหน้าเด็กมากๆมันมีความกดดันมาว่าเราจะต้องสตาร์ฟเนี่ยไว้เพื่อที่จะ เป็น signature ของเรา
เราก็ดูแลเท่าที่ทำได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ สัจธรรมมันก็ตั้งอยู่ดับไปเนาะ แต่ว่าเราทำได้แค่ไหนก็ประมาณ ประมาณนั้น ได้แค่ไหนแค่นั้น
อืมแล้วเราว่าเราหน้าเหมือนเดิมไหม
อ่าไอ้
ไม่เหมือน
สวยกว่าเดิม
ริ้วรอยมันมาแล้ว
อ่า
มันมา มันแบบมันตก มันโอ้
แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าหน่อยหน่อยหน่อยในแง่ไหนที่บอกจะสี่สิบประมาณประมาณเนี้ย
คือกลัวมันจะร่วงไปเลยอะ <laughs> มันจะร่วงไปเลย
อ๋อพอมันไปปุ๊บมันก็มาทีเดียวหมดเลยเหรอ
เออ แบบเหมือนกับว่าความหย่อนคล้อย ความเหี่ยว ความอะไรเงี้ย มัน สี่สิบ อัพ มันมาเร็วละ อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ happy ใช่ไหมเวลาคนเรียกว่าพี่สาวมากับน้องสาว
ยังไงก็ได้ค่ะ เรียกว่าคุณแม่ก็ได้
อย่างทุกวันนี้คนไปไหนมาไหนคนยังจำเราได้ไหมว่าเรียกแล้วเอ้ยต่าย Season Change อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีจำได้ ก็จะมีแบบว่าที่งงๆ ก็จะมีแบบเด็กรุ่นใหม่ที่ดูใน Netflix อะไรก็ทักก็มี
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเราก็ยังอยู่ทุกยุคและอยู่ต่อไป
แต่หนังมันจะเก่าๆนะ เก่าๆ ฟิล์ม ฟิล์มมันจะเก่าๆ
ตอนนั้นอาจจะไม่เปิดแสงอะตอนนั้นแบบเดี๋ยวบอกพี่เก้งให้เพิ่มแสงให้
ใช่ตอนนั้นคือรู้สึกว่าทำไมหน้าดำขนาดนี้ <laughs> หน้าดำมาก
หน้าสดตอนนั้นแม่สวยสุดในยุคเลยนะ
จริง
พี่พิมรู้ไหมว่าตอนนั้นแม่ดังมาก
อ่ะรู้ด้วย
ดังยังไงบ้างดังยังไงบ้างที่เราทราบมา
ที่หมามาเล่นหนัง
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่า ครูคนไทยหนูเขาบอกเขาดูกัน
อ๋อเหรอ
คุณครูที่โรงเรียน
บ
ทัก
อื
อ
ว่าอ้าวนี่ฉันรุ่นเดียวกับคุณครูเหรอ
ม ต้องเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันถ้าเป็นรุ่นน้องดูเออรู้สึกไงเวลาเพื่อนที่โรงเรียนหรือคุณครูบอกว่าแม่เราสวยเรา มามาพูดมาเล่าให้แม่ฟังนะ
เรา
เอออะอย่างวันเด็กเอาอวยพรลูกเราอยากให้ลูกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เป็นเด็กดีอยู่แล้วก็ให้เป็นเด็กดีต่อไป รอ รอดูตอนวัยรุ่น
อ่า
อันนี้ยัง ก็ เออ รู้สึกว่า เออ ขอบคุณที่แบบว่าเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเหตุผล
เหมือนเราไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย ก็แต่ ดูแลมันในตรงไหนที่เหมือนเราสุด
อาจจะเป็นความแบบ introvert อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า เออ ชอบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็งงนะว่า เราเพิ่งมาชอบอยู่บ้านตอนโตไง อันนี้คือชอบอยู่บ้านตั้งแต่เด็ก
เออ
ก็เลยแบบ อาจจะเหนื่อย
สลับกัน
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาไปเรียนมาเหนื่อย เขาอยากพักที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออได้
ก็เลยตัดช่วงอายุไปเลยว่าอยู่บ้านด้วยกันทั้งคู่
อยู่บ้าน ใช่
เลิศ
โอเคครับขอบคุณครับอินเตอร์จ้า
โอเคครับ
ค่ะ